สวัสดีพี่น้องนมื่อสิมาตัดปักแข้งคมแล้วพี่น้องเด้อเก็บปักแข้งคมก่อนตัวนี้พี่น้องแข้งคมขอทุกหลาย,ยวเ,วเก็บไปใช้ตู้เย็นไว้ก็เอาไปกินยามหนาวเก็บกินได้รบุญ เก็บไปไว้กินย่ำนาวเพราะได้กินมันที่แก่เพได้นอนเพราะได้ข้ามนาายตอนาพรได้ขายที่ไหนเพราะได้ขายีสงสะดอกจะดีก็เพราได้ขายเนื้ห่วงเตอนนี้เก็บออกมัน บากซุกมันจะมีอะไรเก็บแบบใช่ตู้เย็นเะไกินคนจะปลาซะยังจะเด็ดขนนจะไล่ก็บไรคมแหงคมกับคมแสด่หรอก อาาพี่น้องมาพายาก,กินมาแขงขมมาเด้อมาเด้อมากินน้ำกันเด้อมาเก็บเอาเด้อพี่น้องเด้อขนาดก็แลรวตั้งมาไหนเนี่มาแก่มานเก็บแบบเอาไว้เอามาเนีเ่ยมันจะมีลายอยู่ ปวดขาแลยคุณน้องเลยทำอะไรก็ได้เก็บชิบบ์จิบบอ่ะพี่นีย่นยนะมันร้ยายเลยพี่น้องร้ายเตอะ พ่อตั้งมะนังก็บด้วพี่เนางบ้านไหนได้ปวดขา มาแล้วพ <c ười> <c ười> nice. ี่น้องเอาขู่หน่อยมานั่งปวดนั่งได้ก็ปวดขาหนังยังเยงไว้ปวดขาก็ได้ไปเอาสั่งเอาขุหน่อยมานั่งปวดขาปวดแขน เราเปรคล้ายกระได้เงี้ยมั้ยนะหาโดนทุกโันทุบหนึนนนน่งทุกโันทุกยัเขนแคขาดมาเปรีคล้ายเด่นคล้ายคนดำก็จะซื้อกินคนดำก็จะซื้อกิน ได้ ini วันมาก Tangan có thụ thì nó ơi quật khá và nhanh được dọa được quật khá cái hai cao tầng Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không năm lỡ หลุดไล่หลุดไล่แายล่าเอนบ่แกนี่เป็นพวงเป็นพวงเยอะโอ้ยตัดหน่อแต่ละโอ้ยตัดหน่อแต่ละโอ้ยหนื่ยเด้้ๆสีบอเอาล้วพี่น้อง Shoot cả vào nhà mặt cái này là kìm được một cái nhà mặt cái này là kìm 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 cả kìm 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 em nhắm vào nạ cộng ouais. của gói Nhắm nạ cộng của gói thường อยู่พัวที่ิ่นออกมาบ่ได้แล้วนี่มันโยงหลายสมักโยงกัดเหล่าลายบุดีเออจะเดือนวัน กินกบะเบิดอน่าแซมตุนเลยนะมตุ่นกินบรเบิดพี่น้องแค่เนี้ยบวมในสิวิตกินคุ้มกระตระมองดูงากระตันลายเป็นพวงมุมพวงเป็นแศษเป็นลาชุดมันแก่แล้วก็จะไปเอาละเอาชุดมันอ่อนๆเลยเนาะเนี่ย แกจะไปกินเหมือกนงนีกปรตหยื่องนด้หวงนหงได้นี่ น่เป็นมันไหนตังมันั่นก็งนะอแงอยง่นะคุณเห็นบ,บ่อขี่หนอเห็นบ่อปลาแข้งได้แท้แกงขมไล่น้ำบ่มีน้ำอันนี้นะเจ็บสบาย ดังเก็บเด็ดสบายเลยโอ้ตาเหาะดอกได้หลายสัปแม่ตาเหยาะมีเหยาะดอกเลยเอะเง่าตาอะไรกันปีนากรชิบูกันชามสิโต้กินกันเขาได้กิน ว่าอร์ดอว์ดีบาวานดาวบาวานพอดีบเป็นนั่นบาวานได้แล้วก็ผมอยากกินตอนกินบาวานก็กินได้อยากกินได้ยตอนนี้แค่แน่ดาวบาวานควรจะต้องมากินได้ลายนะพี่น้องบ่มีนบวบลายแล้วแข็งก็ได้ได้ตัดจอยกับบวบเนื้อตัดตัดแ่จอยกับแขนพอ ก็เเป็นดอกชนดอนเป็นดอกหล้ายเดอนชิปเนี่ยังได้กิน,นอยู่เดินชิปอีสก็ยังได้กินสนูนบนบนัวรุก็ได้กินตลอดเืชิปองคนละมวันหนอเนดนชิปชิปก็ได้กิออนอยู่ เมยจะบอกมันหน่อยว่าที่น้องแข่งก่นไม่ได้หน่อยแล้เก็บไลท์เท้น กัดลังเป็นวันวันวันหัวเรือไก่ทางไก่หูเราพี่น้องเนาะขนาดเต็มรลดไล่หลายเก็บไปใส่ถุงไว้ตู้เย็นดจะเขาตุ๊กแข้งไว้มันลายไว้บันจุกลายก็ดี Với... <laughs> về mệt, cho ngoài cả cái nào bô kêp vậy ni chứ hoa nuôi 2 ngua cái kè, cái ngoài cũng จอนเข้ามาเก็บเข้ามาจอนเขาก็นจิบกเก็บกันจิุ๊กเบิดล่ะพี่น้องเลยแกเบิดกะบวเก็บอมากอ่อนนม่เลยนะ อีกคลายลีย่ดีได้แบบแข็งคมกระโองเก็บไปคล้ายด้เนี่ยมีแต่คนดำกินนะคนดำเขาก็กินอยู่อควอนบ่มีไปคล้ายไลย่เขาหรอกทงทรายบุญิ่งเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บเป็นคายนี่ก็ันมันโดนดงมีกะมากหาวมันหน่อยนะกะจีเป็นเบีย้ยอยู่นี่ละ ว่นมันยังไงมันเป็นดอกน้อยเลยพี่น้องลองดูผนมาแขกมันได้คุนแขแต่หน่วยมันเดือดก็จะไปเอาละใบมันชุกแมงมันจะไล่เนี่ลนะมีวิธกแมงแต่จะามันชุกมันแก่แล้วก็ไปเอาปลาใบขามันมชุกขาต้นมันนี่นะเก็บขาต้นนึ่ง วินดามันโดนเลยนอกจะกเดี๋ยวมันก <se> ็อยู่นีินะมันเป็นยังไงโดนๆก็เป็นเดี๋ยคือเก่าเงี้ยดูมวลดานัวช่วงมวลจะเก็บเอาไปนี่ละว่วเป็นเป็นชุบมวลชุบมวลก็ชุบเก็บเอาแต่หน่วยดิบฟัน มันอ่อนมันหนวดเกงก็บอกไปกินแกงคุมเมาเด้อขามทางมาไปเชิญกระปุนกระแจ้วได้ดีได้พี่เนาะเดือดเดือดกินแซมสกินพวกปักใหญ่พวกใหญ่ที่เนาะ รัดไปก็จะได้ปิดขวนมันอีกปิดขวนเอาตะแกรงนวยมาได้หลายอย่างสักนาสามต้นได้ปีก่อนในปูกลายหลายอเอายไปขาย สี่พม่าแค่เจ้าเวอร์เทันนี่เพื่อนมึงยังคล้ายเป็นทีเลยเก็บไปคล้ายมือหนึ่งเป็นสี่หาสิบดอนแต่ละมึงเก็บไปคล้ายตะกี้ตัตวกล้ายมึงแพงนี่ทุกจ้ามสี่ดอนในนี้โบได้ละหาดอนสิบดอนได้เดต็ม เก็บเจนี่ก็งานนี้เดี๋ยวพ่อาจเก็บนะลายๆนีก่กชุกกระไร ta phải kinh đấy là phi có này đâu mặt kèn khôm kèn khôm đây nào có mi đám Lai đi thang là kèm kèm lai và sai mi tất kèm tưng ào nho nhai mày đi nắp bì nặng nhoi nọ mặt kèm bay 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 ขั้นบาเก็บกระชุกเบิดขึ้นอันนี้อลไรนี่ชุกเบิดอันนี้นี่แกเบอร์นะไอ๋อหน่วยอ่อนมันหน่วยแกก็บ่าเอาแต่ก็ยังไปปิดขวดมันอยู่เออเด้อบางมันอันนั้นดูนี่แกเบอร์อะไหน่วยอ่อนทำเลยนะแกเก็บเอ,อ,อานน นอนเิกับพอดีเสะปบาใบมันกับชิชุกเบิร์ดนวนมันชุกก็ระเอันนี้นี่ก็เอาแนวไหละลยนี่แนวแนวไหลเลยนอนนวนมันชุกกันมันโดนโรนี่ก็เป็นแนวแด้วนี่เจ็กซี่นี่เป็นแนวเดี๋ยวก็เป็นแนวอยู่นี่แล้ว ก็ยามน้ำกระดนบักได้หลายเบียบักได้หลายนะเทพพี่น้องได้หลายล่ะเครื่องกระตาอพอดีได้เครื่องกระตาจิเก็บไปใส่ทงไว้ เือกระเจ้ามันเป็นยังใบมันเป็นมันบ่เข้าใจพี่น้องด้วมันก็เพื่อพน้องด้วโอเคพี่น้องอยู่นี่มีแห้งเลยพี่น้องเด้อเด้อก็ได้ก็แชร์ก็ติดตามพี่น้องก็ขอบใจเด้อพี่น้องเด้อแบบแข็งคมโอ้ยเพื่อบาย